สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เราจะไปล่ารถซาเล้งครับซาเล้งในตำนานครับ โอ้โหรถฮอนด้าแจ๊สข้างหน้าครับแต่เป็นสวยหก <laughs> มาแล้วเราไปกันครับไปดูกันว่ารถจะแจ่มขนาดไหน เอฟ ซี ครับพอดีเห็น L ดักเป็ดนะครับก็เลยถ่ายให้ดูครับ แอล เอส ดักเป็ดนะครับ โอ้ แหลมมาครับ ขับไปขับมาเราจะลงทุ่งนาแล้วครับ ไปเรื่อยๆอะครับไม่รู้จะสุดยังไงครับเจอต้นตาลด้วยครับบรรยากาศลูกทุ่ง นะลูกทุ่งมันต้องมีแบบมีเพลงนะ นี่เห็นไหมครับต้นตาลครับแล้วก็มีลูกตาลด้วย ว่างๆก็มาปีนเอาลูกตาลนะ เอฟ ซี ทุกท่าน เอามาดูกันครับ ซาเล้งสแมัช น้ำแข็งใสแลมเลย โอ้แล้ว เราต้องลองติดเครื่องก่อน มาพร้อมอุปกรณ์ทำมาหากินครับคันนี้ สภาพก็หนักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องดู เอา กว่าจะเอาขึ้นรถกระบะได้ครับงานนี้ก็หนักอยู่ครับสองคนสามคน เหนื่อยเลย ไม่ใช่งานเบาๆงานช้างนะครับนี่ เรียบร้อยครับกลับบ้านเราสมบูรณ์แบบสแมัชจูเนียร์ ซาเล้งจัดไปครับไปแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ